นมัสการ
สาธุสาธุ
มื้อนี้มากวนเนี่ยได้ยินข่าวว่าอาจารย์ฝันดี ผมกับฝันคือกันฝันเกี่ยวอาจารย์คือกันเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังอยู่เดี๋ยวอาจารย์เว้าฝันสู่ผมฟังสักวัน
แม่นบ่ โอ้ฝันเกี่ยวอยู่ติ
ฝันเกี่ยวอาจารย์คือกันเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังมีที่เด็ดมื้อนี้
โอ้มีที่เดียว
บ่เลขอาจารย์สิเข้าหรือจังไดก็บ่จักเดี๋ยวคอยแต่ฟังครับ
แม่นบ่ โอ
เดี๋ยว้ให้อาจารย์ฝันก่อนมื้อนี้
อืม ฝัน ว่าไหนเนาะบ้านคือลืมความฝันของ
เจอบ่ได้บ่เป็นหยังตอ้นที่ฝันคือบ่เอาโทรศัพท์ไปอัดเสียงไว้นำ
โอ
ไปอัดนำ
ฝันกันฝันว่าพุ่นลาฝันว่าปู่กับย่า เพิ่นมาเล่นน้ำ เพิ่นใส่สูทเขียวมาเพิ่นทั้งสองคนน่ะสบายท้อง เพิ่นผาดมา เพิ่นมาบอก เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ไม้ขั้นเท่าว่าซั่น
อยากได้ไม้ขั้นเท้า
เออ
ไม้ขั้นเท้านี่ก็คือไม้เท้านะครับ
แม่น
ครับ
<laughs> คือไม้เท่านั่นล่ะ บัดนี้ก็เลยเห็นว่าอยู่หม้องหันหม้องนี้เด้อไปเอาอยู่ทางเรา
ครับ
ทางบ้านอยู่ทางบ้านเก่าอยู่เราห้างนั่นเพิ่นว่า
อืม
มันก็อยู่ทางพูนน่ะเราห้างอยู่ทางพุ่นเป็นบ้านเก่าบ้านหยังทั้งนั้น
ครับ
ก็เลยไปหาเบิ่งก็ได้ ตัดมาไว้เด้
โอ้ตัดมาไว้แล้ว
ตัดมาไว้เอาให้เพิ่นอยู่พุ่นแล้วอยู่ต้นไม้ใหญ่พุ่นแล้ว
แต่คันที่เว้าไปแล้วเลขอาจารย์วังหนึงนี่เลขอาจารย์เขาดิเนาะแม่นบ่เลขฝันน่ะเขาเลขฝันนี่เนาะงวดวังหนึงแม่น็บ่
ก จังว่านี่ล่ะมันเข้าบ่เฮือบ่ได้เบิ่ง
เขาอยู่เขาสองโตวะไหน
เอา 05
แม่น
เลขฝัน
ตัวครับ
ฮะ
เขา05ดิที่ผมมาตามรอบที่แล้วมันเขา05
เขา 05 เลขอาจารย์
แม่นบ่
เลขฝันอาจารย์เขา05จื้อบ่ได้ฮอดเลขเจ้าของบ่คือบอกหลายโตได้จนจื้อบ่ได้
ชื่อว่าได้ฮอดเลขเจ้าของ มันอยู่ท้ายบ่ฮะ
มันอยู่มันสับกันอยู่
โอ
มันสับกันอยู่แต่การที่ผู้ตัดเอาก็สิถืออยู่บ่จัก
้ แม่นอยู่แม่นอยู่ มันหลายเจ้าเนาะมันก็เลยนั่น
แต่ผู้ขาถึงรางวัลที่6อีกแล้วงวดวังหนึง
บ่ กระดานเลขเม็ดเดียวว่าแม่กระดานเม็ดเดียวต่อเลขมันหลายตัวเนาะ
แม่นกระดานนี่
ลาบาก็เลยเฮ็ดไม้คันเฒ่าเฮ็ดหยังมาไปตัดยามมื้อเช้าย่างไปเล่าห้างอะก็แม่นนั่นเพิ่นว่าล่ะมันโง่ๆอยู่หั่นล่ะเพิ่นว่าเพิ่นไปเบ็ดไว้แล้วว่าซั่น
อืม อืม
พ่อไปเบ็ดไว้แล้วไปเอามาให้เด้อว่าซั่น
ครับ
มันโง่ๆมีอันเดียวแหม อยู่ทางบ้านอยู่ทางบ้านห้างทางหัว วัดมีอันเดียวไม้นั่นโค้งงามๆเลยไปตัดไปแต่งไปหยังมาให้เพิ่น
อืม
มันก็แม่นอยู่ดอกตามที่ลงนาคน้อยแล้วก็อันซ่อนเอาไม้คันเฒ่า
โอ
ซ้้อนขึ้นไปรูปไปค้ำทำไมคันเฒ่าอยู่ <laughs>
โอ้ลงนางน้อยที่ลงนางน้อยมือเพิ่นมาบวงสรวงกันบ่อาจารย์
แม่นแม่นเห็นไหม
แล้ววันนี้อาจารย์ฝันเกี่ยวว่าหลังจากที่เพิ่นมาบวงสรวงได้เลขมาทั้งเบิดทั้งมวลนี่อาจารย์ฝันเกี่ยวกับเพิ่นบ่
บ่
เป็นตาถือบ่เลขเพิ่น
ทันได้ฝันเกี่ยวอีกเดิแต่ว่าเลขเขาตีเอาเนาะ ฝันว่าจังซี่เพิ่นว่า ก็เลยคุยเรื่องเฮ็ดเรื่องสร้างเรื่องหยังเรื่องเฮ็ดเรื่องแปลงอยู่วัดนี่ละ
ครับ
เพิ่นว่านี่คันเสียวอัดให้เฮ็ดแข่งวัดกันดอกไม้กันเฒ่ามาให้ เพิ่นว่าเสียวอัดให้อัดก็คือหยังล่ะย่ากับปู่น่ะอัดก็คือปัจจัยนั่นล่ะว่าซั่น
อืม
เพิ่นสิเอาให้กันเอาไม้คันเฒ่ามาไว้เพิ่นก็เลยไปเอามาไว้ เพิ่นก็เลยเว้าเรื่องเฮ็ดศาลาหยังก็จงปงยิงปิงอยู่เนาะเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
อันเลขก็คือถืออยู่เงินก็คือบ่ใครเข้านะ ผมก็เลยว่าได้แต่เติมน้ำมันรถนั่นล่ะมันซื้อบ่ได้เลข
อืม
ผมก็ฟังเบิ่งอยู่เลขมายามใดท่วมแต่เลขอั้นว่าซั่นดอก
มันท่วมเลขอันเนาะปูเนาะ
ท่วมแต่เลขอั้นเลขเต็มเขาเจ้าเฮาเลยบ่ได้แหมว่าซั่นดอก
อืม
เอาต่ำๆเบิ่งเพิ่นว่าบัดว่าซั่น
เพิ่นมาน่ะ
เพิ่น เพิ่นว่า
เอาตำๆเบิ่ง
การเฮ็ดการสร้างอยู่ในวัดนี่คะแนนเต็ม18เพิ่นให้10ว่าซั่น น่าตีเอาตัว
เต็ม18ให้10
เต็ม18เพิ่นให้10เด้อว่าซั่นย่า ปู่กับย่าว่า
อืม
10
โดยบัดนี้ ส่วนตัวปู่คิดว่าจังไดบัดนี้คันเป็นลักษณะนี้
ผมเอาเลขเอามาบวกมาหยังกันเบิ่งมันได้28กับ98
เอาบวกแนวใดเอาหันมาให้เบิ่งนำแหน่เปียงบาดเหนาบัดนี้
บ่แม่นนี่ฮะ10กับ18บวกกันก็ได้28
โอ้10กับ18บวกกันคันบ่บวกก็คือ18กับ10เลย คันบ่บวกเนาะ
แม่น
แต่ว่าคันบวกก็คือ 28 98มาจั่งใดบัด
<laughs> ก็ผู้เฒ่าสองคนก็9กับ8นั่นตัว
โอ้ผู้เฒ่าสองคนบ่เป็นผู้มาเว้าเรื่องไอ้ไม่เฒ่าไม่คือนี่
แม่น
อื
เพิ่นว่าขันอันเก่ามันห่าง
ม ครับ
อันเก่ามันห่างอันเก่ามันโดนแล้วว่าซั่นไปหา
อืม
ไม้แม่เนี่ย ว่าซั่นแต่ว่าเมื่อคืนผมก็มาฝันเห็นผู้เฒ่า เพิ่นสิบ่แม่นอยู่บ่ฝันเห็นผู้เฒ่าสิบ่เก่ากับ8นั่น
โอ้เก่าย่านมาอีกอยู่ดอกงวดนี้เนาะ ก็ทวนแต่เก่าคันฝันจังซี่คันบ่ออกตัวนี้ออกตัวใหม่ล้นแล้ว
เอาตัวใหม่นั่นแหล้ว <laughs>
บัดนี้ตามฝันมานี่บัดนี้อาจารย์ขึ้นมั่นใจตัวใดบัดนี้โดยชอบส่วนตัวแล้วนี่เลขทั้งเบิดทั้งมวลที่อาจารย์ได้มานี่ก็มี10แล้วก็18แล้วก็28แล้วก็98เนาะ
ก็มัก10กับ18เนี่ยเพิ่นบอกจำเพิ่นว่าจังซี่เนาะ
ให้ว่า 10กับ18ในส่วนที่เพิ่นว่าเลขอยู่ต่ำเนี่ยบัดนี้
นี่อยู่ต่ำมันก็สิ10พุ่นตัว คันมันออกมันสิออก01พุ่นตัว
อื
<laughs> มันต่ำ
ม
<laughs>
ต่ำคักแล้วเนาะตัวนี้เนาะ
แม่น
<laughs> ถ้าต่ำไปกว่านี้ก็00น่ะ
01 00
อืม
บ่แม่นเพิ่นสิหมายความว่าเป็นล่างบ่ค่ะปู่ว่าต่ำ
ฮะ
มันสิลงล่างบ่ค่ะต่ำ
ก็ย้านแม่นอยู่
อันนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้
เพราะว่าเลขนางน้อยมันก็มามันก็เข้ากันหลายคนเลขนางน้อยเนาะมา130กับ01กับ60แม่เลขนางน้อยไหม
เนาะ เลขนาคน้อย
โอ้เลขเราเข้าสองงวดอยู่ดิ
นาคน้อยที่มาล่ำยืนบ่โอ้
แม่นเลขเราเข้าสองงวดเลยเนาะ
ร้านไม่ไล่น่ะบ่โอ้
50 50
ปูยังลงให้130วันนี้
ปูขาวมาแต่ลาวล่ะเพิ่นเอาซ่อนไว้คันเฒ่าเพิ่นครับ
ปูขาวมาแต่เล่าเนาะ ผมบ่ได้มาฟังนะผมค่าผ่าตัดอยู่
โอ้
130
แต่ว่ามันเลขมันเข้ากันอยู่
กับ130กับมาตัดออกก็สิเป็นนี่ละก็เป็น1001นี่ละเนาะ
แม่นเลขมันเข้ากันอยู่นี่แหม
แล้ว60มาใส่ปูหั่น
60เลขเพิ่นเขียน เลขนางน้อยเขียนล่ะมันก็นั่น
ฝันเที่ยวเดียวเท่านั้นแต่นั่นมานี่ติ
ฝันเที่ยวเดียว ฝันสองเที่ย ขึ้นกับฝันเห็นปลาปูใหญ่ ตามเป็นแนวทางของเฮาเนาะ
อืม
เพิ่นก็มาเว้าเรื่องเฮ็ดเรื่องสร้างในวัดในว่าล่าวัดว่าล่าของเฮานี่ล่ะ
อื
เพิ่นว่าค่อยเปลี่ยนค่อยไปเด้อลูกแนวใดมันก็สิค่อยดีขึ้นดอกเพิ่นว่า
ม ครับ
บ่ต้องฟ้าวต้องฟังไปไสดอกว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ
อยู่ไปไปเรื่อยๆ คะแนนเต็ม10พอให้18เด้อระวังสิแหม
ครับผม
แต่ว่าก็คิดๆนำคิดๆเบิ่งอยู่ดิ
ครับ บ่แน่แล้วเลขอาจารย์อาจสิเข้าก็ได้แล้ว
แม่น
แต่ผมฝันเกี่ยวอยู่
ฝันว่าไหนบัดนี้
ผมก็ยังว่ามีสวนแตงผมก็คิดพ่อว่าเขาแก่แตงโมกลายไปนี่ โอ้ก็ยังมีสวนแตงอยู่ละวัดนี่ล่ะผมได้เก็บมาถวายอาจารย์
โอ้
บักแตงโมนี่
แตงโมก็เป็นศูนย์ตัวกลมๆ
อันละบักแตงโมเนี่ยมาถวายอาจารย์
โอ้
คือยังเก็บอยู่สวนนี่ล่ะอยู่น้ำหมู่นี่ล่ะฮะนะบักแตงโมห่อบักแตงโมหน่อยนึงมาถวายอาจารย์
ผู้ชายเนาะผู้ชายบ่หกกับห้าเนาะโอ้หกบ่50กับ60นั่นเด้
ว่าออกตัวนี้ออกตัวไม่ล้นแล้วอาจารย์
ออกตัวนี้ออกตัวใหม่ เออ
นี่ล่ะผมฝันซ้ำนี่ล่ะผมก็เลยคิดว่าเลขอาจารย์ที่เขาว่ามื้อนี้ก็เลยฟ้าวมาสัมผัส
โอ้
ว่าอาจารย์ได้เลขตัวใดเนาะไปถามมึงก็น่าว่าซั่นเนาะ กลับมาบังเอิญเข้าโค้งเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นฝันกับฝัน
บักโม่ก็ตีเป็นศูนย์บ่อาจารย์
ศูนย์แล้วแต่ก็ นาคอันงูบางอ้าปากเขาก็ยังบ่ตีเป็นศูนย์เนาะ
โอ้
งูบางอ้าปากใส่พระพระก็เป็นเจ็ดอยู่แล้วที่เพิ่นว่าเพิ่นบอกให้บอกเป็นปัญหาสามงวดเราบ่ได้เพิ่นเลยบอกเป็นตัวงวดนี้
โอ้บอกเป็นโตเลย
18กับ10ตั้งแต่นั้นมาก็นิ่งกิ๊กเลยเนาะปูเนาะ
นี่ผมก็มาฝันเมื่อคืนนี่ฝันได้นึงว่าปู่ใหญ่มันมาเล่นน้ำ
ประเด็นสำคัญนี่มันอยู่นี่ล่ะบักโม่มาถวายอาจารย์
มันบอก
เก็บบักโม่ก็ยังเก็บอยู่รอบนี่ล่ะเอามาถวายอาจารย์
ก็สิบ่ ผมว่ามาถวายบ่50กับ60นั่นตัวแม่นบ่ล่ะ
บักโม่ตีเป็นศูนย์บ่อาจารย์
มันก็ศูนย์แล้วมันกลมอยู่ตีเป็นจังได๋
ผู้ขาตีเป็นหยังวะนี่ผู้ขา
เอา5กับ6มันตัว
ตีเป็น5กับ6ติ
ผู้ชายเนาะ อุ้มบักโม่เนาะเห็นนะเห็นบ่น่ะงูบางอ้าปากใส่แดงคือผมก็เป็นเจ๊
บ่
ปากอ้าปากใส่เมื่อปากอ้าปากขึ้นมันก็เป็นศูนย์อยู่แล้วเนาะผมมันก็เป็นเจ็ดอยู่แล้ว เกี่ยวบ่ได้พุ่นวะ
อืม
สามนี่นึงลอยปอดแล้ว2-3หมวดแล้ว
อืม
แต่จังว่าจะนั่นล่ะ อย่างเฮ็ดเดี๋ยวพ่อเอาเบอร์โทรใส่นำได้ก็เอาให้ใส่ให้นำแหน่เพราะเขาเจ้านั่น
ครับครับเดี๋ยวจะเอาใจให้เราอาจารย์
ถ้าบ่มันอยากกินอยากทานน้ำเฮาบ่ได้เงินเติมน้ำมันรถ มาก็
ตั้ง แต่ตอนงวดมานี่ได้เท่านี้ตัวเลข
ตั้งแต่ว่าตอนวันมาได้เท่านี้
ได้เท่านี้
ได้10กับ18อันนี้มาบอกไว้ซื่อเด้
บ่ ขี่ค้นโค้งขี่ขันขากบ่ได้บอกเลขบอกเบอร์บ่ว่าได้
เลขพญาข้างคกบ่ทันได้เฮ็ดแล้วมันก็มีละ3ตัวพุ่น
มีสามตัวโอ้ขีนขากสามตัว
<laughs> นี่ข้าง3ตัวเต้นเข้าไปหายในกุดมันขึ้นนี่
โอ้ โอ้เช่าเช่าขันหลายตัวปานนั้นเช่าเช่ากัน มันสิหลายตัวไปนะ
<laughs> เก่าตัวเดียวตัวเดียวจังหวัด 3ตัวมีหลายตัว
นะ เต้นมาตัวใดจับเบิ่งอยู่ว่าเช่ามันสิชนะซื้อบ่เงิน
แล้วก็ปรากฏเบิ่งสิมีตัวเลขอยู่ตัวเดียว
แต่ว่าจอบเบิ่งอยู่ว่าอาจารย์
จอบเบิ่งอยู่
จอบเบิ่งพี่ตีพี่เบิ่งอยู่ต้องมันน่ะ
ไม่ทายลงโพดพร้อมหมดแล้วว่าซั่น
บ่
เดี๋ยวว่ามันยืน
ได้ตัวใดได้ตัวใดเว้าสู่ฟังหน่อยอาจารย์ครับ
มันยืนอยู่นี่มันยืนอยู่นี่มันก็เต้นมาแต่พุ่น
ครับ
ว่ามัน157นี่บ่
157
เลขหินค่ะ
โอ้บ่เกี่ยวกับบักโม่ผู้ขาเลยบัดนี้ 157
เนี่ย คือสิมาหาเจ็ดตัวเดียวครับผมแต่ละปู
อ๋อ
เมื่อคืนนี่ฝันนี่
อันนั้น
57เต็มเลยฟ้าเดี๋ยวขึ้นไงทั้งฟ้าสีข้าม
โอ
เลข้ 5กับเลข7กับเลข2เต็มฟ้าอยู่แหม มันขึ้นน้ำเลขหลายกับบ่จัก
ว่ามันเกิดหลายดอกซื้อไว้แล้วนะ
<laughs>
ของการเจ้าของติ ว่ามันเกิดน้ำลายดอกนะ
นี่พวกข้อง พอด้วยพี่พอด้วยมาเอาเลขเขียนขากว่านั้นได้ตัวใดซั่นนะก็เบิ่งแต่พูดล่ะเขียนขากบ่อยู่เบิ่งอีกเลย
แต่ว่าหัวนัวมวนกันไป
157 แต่ 157ก็แต่ว่าเลี้ยงไว้อยู่เขียนขากเลี้ยงไว้3ตัว มื้อนั้นมายืนเล่นอยู่นี่ยามมื้อเช้ามาเปิดไฟสไลด์ออกเวียนมาเต้นมาหาเต้นขึ้นมาแล้วพุ่นขึ้นมาหาเลาะตีน โอ้มันเป็นอะไรน้ำมันอยู่ซั่นน่ะ คันเฮาสิเว้าไปหลายตัวมันก็หลายตัวทั้งนั้นก็ทั้งฝันได้ก็ฝันได้81กับ10นี่ล่ะ18กับ10นี่ล่ะเนาะ
ครับ เป็นสั้น
กลับเอาแน่ล่ะ กลับหน้ากลับหลังนำแน่ล่ะ
แต่เก่าขณะอาจารย์ฝันมันกะมีเข้าโค้งอยู่ดิ
แม่นอยู่
แต่เก่าอาจารย์ฝันกะห้ามพลาดวันต่อไป ก็คือจังสิบ่ถูกแต่ว่าบัดใดบัดแล้วพันออกมาพันถูกอยู่นี่นะ
ไม่ม้อยไปติ
ครับ
วันนึงหันมันก็เข้าอยู่ที่05 50บ่ฮะ
เข้าอยู่เลยครับ 5005
โอ้เฮาเว้ากันแต่เนิ่นๆเฮาบ่เลยบ่ได้เขียนใส่กระดาษเนาะ
จะเข้าไป
แต่เนิ่นหลายก็เลยบ่ได้เขียนใส่กระดาษแม่น
สิเขียนข้างคก
นะเขียน
บ่
ว่าสิเขียนข้างคก
โอ้เขียนข้างโคกเอาเขียนข้างโคกนำ
เอ้า
เอา บ่ขึ้นกระดานยังไงปู ตอนผมมามือนั่นยังมันขึ้นเนี่ย ยังติดอยู่กระดานคือเก่า
เลขฝันบ่
เลขแม่นเลข50นั่นน่ะ
โอ
ยังได้คุยกันอยู่
้ บ่
วันนี้ก็ให้ได้เลขเบอร์อาจารย์เขาแต่ว่าผมคิดว่าที่เขาอยู่ดอกเพราะว่าผมฝันว่าบอกม่วงมาให้อาจารย์นี่
ก็ จะลืมว่าล่ะ 50กับ60
คิดว่าสิ มีโอกาสอยู่ดอก
ใส่โลดบ่หลายตัวดอก50 60
5060เนาะอาจารย์เนาะบักโม่หน่วยเดียวดิผมให้หน่วยเดียวเท่านี้
การลา คน
10สิบ่เหรอ150สิบ่เหรอ
ผู้ชายก็บ่ผู้ชายก็บ่นำหานำหกผู้ชายนำหานำหกเนาะ
เดี๋ยวออกแต่ตัวเก่าบ่เหรอ ครับ
นั่นดิ บักโม่ก็0 0 0มันมีตัวแปรไปดิ
โอ้
<laughs>
บักโม่นี่ศูนย์บ่มีตัวแปร แต่ว่าบักโม่หนึ่งหน่วยนี่ตีหนึ่งให้นำบ่อาจารย์
ก็แล้วแต่
เตให้มันเข้ากับ10ซะเปียง
ก็แล้วแต่เนาะก็แล้วแต่
เนาะ ก็แล้วแต่
ฝันเกี่ยวฝันเกี่ยวอยู่ติ โอ้เลขวัดเฮาสิเข้าแล้วอันนี้เนาะ
ครับ เข้าแล้วเข้าก็สิเข้าเลขฝันอาจารย์นี่นะเพราะว่ามันเคยเข้าเลขฝันอาจารย์นี่โดยส่วนมาก
นี่
แล้วมาเข้า10เข้านั่นก็ เลขนางน้อยเด้เนาะ
แม่นอยู่เลขมันบ่จบกันอยู่
เลขนางน้อย เมื่อนั้นเพิ่นเสียบผูกคอตายเพิ่นได้ตัวใดผู้ผมก็บ่ได้ฮอดไทยทำค่าผ่าตัด
เลขเสียกผูกก็อยู่กระดานนั่นล่ะบ่ได้เอาไปใช้อยู่กระดาน
ครับ โอ้เดี๋ยวสิปิดท้ายคลิปเดี๋ยวสิไปถ่ายกระดานให้เพิ่นเบิ่งอยู่ดอก FC ที่ได้รู้หลายตัวหลายอันหลายอย่าง
แม่น
เนาะ
แม่นอยู่
อ่ะ จังไดก็สิรบกวนอาจารย์เท่านี้ตัวซั่นเนาะอาจารย์เนาะจังไดก็ให้เลขให้เบอร์เฮาถือให้วัดว่าอารามเฮาได้สร้างได้แปลงเนาะอาจารย์
ครับเอาสาธุสาธุอันได้สร้างได้แปลงในแห้งจะคิดต่างๆเนาะ
ครับผมเอาขอบคุณอาจารย์หลายๆครับ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของอาจารย์ดงนาเพลินเนาะค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอเอาไว้เด้อค่ะ ความฝันเนาะค่ะพี่น้อง คะแนนเต็ม18เนาะค่ะ วงกลมให้กัน18เนาะค่ะกับ10เนาะค่ะพี่น้องค่ะ อาจารย์ตีให้กับ2898เนาะค่ะ เลขพญาคางคกกับ157เด้อพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะมักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะ พี่น้อง FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะ ขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่อง แอดกสิหาคลิปดีๆเด็ดๆมาฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญลำลำรวยๆเด้อค่ะ พี่น้องสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ